สวัสดี ผมชื่อคิริวคาซุมะ ผมคือคนธรรมดาทั่วไปที่ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ย่านคาบุโรโจในโตเกียว ผมเองก็แค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ปกติก็แค่ชอบกินทาโกยากิ แล้วก็ไปเต้นที่ผับ สเต็ปดีอย่างนี้เรียกพี่เป็นแฟนได้ไหมจ๊ะ ว่างๆก็ไปร้องคาราโอเกะคลายความเหงาในจิตใจ หรือไม่ก็นั่งดูวิดีโออะไรไป เสร็จแล้วก็ไปกินเนื้อย่าง และสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือการออกกำลังกาย มีคนมาช่วยออกกำลังกายเยอะๆนี่มันก็สนุกไปอีกแบบ แต่ว่าเห็นแบบนี้ผมก็มีเงินติดตัวอยู่กับหมื่นล้านเชียวนะ ไม่แปลกว่าทำไมชอบมีคนมาขอออกกำลังกายด้วยประจำ
มิสเตอร์บีสมาแล้วใครอยากจะได้ฟีโน่สักคันไหมฮะ
ผมก็เลยแจกมอเตอร์ไซค์ให้เขาไป และวันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับในการหาเงินหลักพันล้านโดยใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ในสไตล์ของผมเอง ขั้นแรก ให้คุณเดินเข้าไปหาคู่แข่งทางธุรกิจของคุณ วิธีสังเกตก็คือเขาจะตัวใหญ่ๆ มองหาง่ายๆ ดูสิเขามีเงินตั้งพันล้านนะ
นี่มึงจะมาเอาเงินกูอีกแล้วเหรอ
ใช่ ฟังนะ กูไม่อยากได้ยินเสียงมึงร้องไห้งองแงอยู่แถวนี้ ดังนั้นมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
นี่มึงรีดไถกูเหรอวะไอ้เปียก
กูเป็นมนุษย์ไถตังเลยนะเว้ย แล้วกูก็จะไถหน้ามึงด้วยมึงเอาไหมอะฮะ
อ้าวพูดงี้ก็สวยนะเว้ยสัตว์
จากนั้นเราก็ต้องเริ่มแข่งกันนวดจนกว่าจะชนะ
ตบตูด ฮะเอานี่เอานี่ไปหน่อย อ่ะนวดกับบาล สักทีหนึ่ง หักขา ไป นี่รับตีน
ดูเงินที่ผมได้มาตอนนี้สิ แต่ระวังพลาดด้วยล่ะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เออแย่จริง รอบนี้ผมแพ้ว่ะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่ามัดจำเอาไว้ก่อน เทคนิคของผมก็คือวิ่งไปหาเภสัชแล้วก็บอกหมอว่าขอ Stamina Royal เต็มถุง อาจจะดูแพงไปนิด แต่ไม่เป็นไร นี่คือการลงทุน เพราะเทียบกับผลกำไรที่จะได้มา มันก็ถือว่าโคตรจะคุ้มปลุกพี่เขาขึ้นมาบรรเลงต่อได้เลย
นี่ตูไป อืมมานี่ลุกขึ้นมาไม่ลุกใช่ไหมจับทุบนวดนวดเป็นโมจินี่ ไหนยังไม่ลุกขึ้นมาอีก ยังจะนอนอีกเหรอฮะมานี่ เงยหน้าขึ้นมารับตีนดีๆอี นี่ ตบตั้ง แต่
แค่นี้เราก็ได้เงินมาแล้ว เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ถ้าถามว่าผมเอาวิธีนี้มาจากไหนแล้วก็นะ ผมได้วิธีนี้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนแปลกๆ แต่เชื่อผมเถอะเขาเป็นคนดี
พี่ริวจังพี่ริวจังอยู่ไหน นี่เตะนี่นี่คิริวจังอยู่ไหนเอาคิริวจังคืนมา นี่นี่นี่ สับเลยนี่ แฮะ กากชิบหายเลยนี่